Liverpool ส่งทีมงานแมวมองซุ่มดูฟอร์มการเล่นของเอลจิฟ เอลมาสมาแล้วหลายครั้ง และก็พร้อมจะคว้าตัวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แก้สองปัญหาตรงจุด Liverpool เลือกแล้วเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งในช่วงซัมเมอร์หน้า Liverpool ล็อกเป้าแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นช่วยกดดันฟอร์มเทรนต์อาร์โนนะ แต่อยากได้นะมาซิอุสรู้ว่าครอปยากที่จะทิ้งหงมาคุมทีมชาติในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดนะฮะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าแม้ว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น Liverpool เพิ่งจะคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมพร้อมกันทีเดียวมากถึงสี่คนด้วยกันนั่นก็คืออเล็กแม็กอลิสเตอร์โดมินิกสวอกสไลท์วอตารุเอนโดและก็ไบรอันกราเวนชเบิร์กแต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่เพียงพอที่ทางเจเกนคอฟนั้นต้องการโดยล่าสุดทางด้านได้มีการออกมาจากทางด้านของคาริเอเบรเดโรสปอร์ตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีได้ออกมาให้ข่าวว่าตอนนี้ทางด้านของสโมสร Liverpool นั้นทำการติดต่อไปยังทางด้านของสโมสรนาโปลีที่นั่งในลีกกันโชเซเรียอิตาลีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเอลริฟเอลมาเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมานั้นทางด้านของทีมงานแมวมองจากทาง Liverpool นั้นประทับใจในฟอร์มการเล่นนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและเชื่อได้เลยว่าการคว้าตัวเจฟเบรมาเนี่ยเข้าสู่ทีมให้ได้นั้นจะทำให้ Liverpool มีกองกลางที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนโดยตอนนี้ทางเอลจิฟเอลมัสเนี่ยกองกลางทีมชาติมาซิโดเนียเหนือในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ กำลังทำผลงานดีวันดีคืนกับทางด้านของนาโปลีและก็มีการรายงานนะว่าก่อนหน้านี้ที่ Liverpool จะเข้ามาแสดงความสนใจในดีลนี้ก็ยังมีสโมสรอื่นๆอย่างทางแอร์แบไลซิกที่ได้สอบถามข้อมูลในการย้ายทีมของเอลจิฟเออร์มัสกับทางด้านของนาโปลีด้วยเช่นเดียวกันโดยชื่อได้เลยนะว่าก่อนที่จะถึงช่วงตลาดการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและก็น่าจะมีอีกหลายสโมสรชื่อดังของยุโรปแสดงความสนใจที่อยากจะได้ตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันอันนั้น Liverpool ของพวกเรานั้นจะต้องมีคู่แข่งหลายสโมสรในเดี๋ยวนี้อย่างแน่นอนโดยทางด้านของ Liverpool เนี่ยมองว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเอลจิฟเอลมัสน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยทางด้านของสโมสรนาโปลีอยากได้มายืนยันอย่างหนักแน่นนะว่าทีมของพวกเขานั้นไม่มีความคิดที่ทางเอลจิฟเออร์มัสจะออกมาจากทางทีมไม่ว่าจะเป็นช่วงตลาดซื้อขายครั้งไหนๆก็ตามที และพวกเขาก็รู้ดีนะว่า Liverpool นั้นมีความสนใจจริงจังในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ส่งทีมงานแมวมองเข้ามาดูฟอร์มการเล่นของเออร์จิฟ เอลมาสมาแล้วหลายครั้งด้วยเช่นเดียวกัน แต่จุดยืนของนาโปลีก็คือต้องการจะเก็บรักษานักเตะฟอร์มดีให้อยู่กับทีมต่อไปให้จงได้นานที่สุด และเอลจิฟ เอลมาสก็จะไม่มีทางถูกปล่อยตัวออกจากทางทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะ โดยงานนี้แฟนหงแดงโปรดติดตาม Liverpool ล็อกเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับที่หนึ่งช่วงซัมเมอร์หน้าแล้ว หวังแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะ โดยงานนี้ทางฟิกชาเคสนะฮะสื่อสเปนรายงานข่าวเลยนะว่า Liverpool ทีมนางแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เล็งกอนซาโร อินาซิโอปราการหลังดาวรุ่งทีมชาตินาโปลี วัย ยี่สิบสอง ปีจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกสเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับหนึ่งในตลาดนักเตะซัมเมอร์หน้าแล้ว เพื่อจะแก้ปัญหาแนวรับที่โรยลาทั้งนี้ Liverpool มีแผนยกเครื่องแนวรับใหม่หลังจากที่เฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมวัย สามสิบสอง ปี และก็โจเอลมาติฟที่มีอายุเท่ากันไม่อยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วรวมถึงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะ เช่นเดียวกับอิบราฮิมาโกนาเต้วัย ยี่สิบสี่ ปี และก็โจโกเมสวัย ยี่สิบหก ปีที่ผลัดกันเดี้ยงจนทำให้แผงหลังหงแดง Liverpool ขาดความสม่ำเสมอ ซึ่งกอนซาโร อินาซิโอจึงเป็นเป้าหมายหลักของ Liverpool ในตลาดนักเตะซัมเมอร์หน้า เนื่องจากจะมีอายุการใช้งานในระยะยาว และเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง โดยสามารถโยกไปยืนเป็นแบ็กซ้าย รวมไปถึงเล่นในระบบแผงหลัง สี่ คน หรือปราการหลัง สาม คนก็ได้อีกด้วย ซึ่งแหล่งข่าวระบุเลยว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นยังไม่พร้อมจะปล่อยตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ แต่อาจจะยอมปล่อยในช่วงซัมเมอร์หน้าก็เป็นได้ Liverpool ยอดทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัวยูริกินาซึกาวาระแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นมาร่วมบ้านผลบอลด้วยในช่วงตลาดหน้าหนาว เพื่อมาเป็นแบ็กอัพให้กับรองเชนในการลุยตารางบอลจากการรายงานของวันฟุตบอล ดอท คอม โดยตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหงแดงทำการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเพียงแค่อย่างเดียว เพื่อทดแทนคนเก่าที่ย้ายไปล่าผลบอลสดในโปรแกรมที่ลีกอื่นๆแต่ในส่วนของเกมรับนั้นยังไม่ได้มีการเสริมเข้ามา โดยสื่อหลายสำนักเล่นข่าวนะฮะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาอย่างหนักเลยนะว่าแบ็คขวาจากแดนอาทิตย์อุทัยคือเป้าหมายในการเสริมทัพหงแดงในช่วงปีใหม่สำหรับทางยูกินาริซึกากาวระเป็นเยาวชนของดาโกย่าแกรมปัสมาก่อน ที่จะเจ้าตัวนั้นจะถูกทางอาร์เซสดึงตัวมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว เจ้าตัวนั้นถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะฮะจนถูกซื้อขาดมาในปี สองพันยี่สิบ ฉะนั้นแข้งจากแดนซามูไรก็สร้างสามารถสร้างผลบอลที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นกำลังหลักของสโมสร จนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่มาแล้วมากถึง หก นัดด้วยกันฐานี้เป็นที่คาดการณ์กันว่าค่าตัวของซึกาวาระจะอยู่ที่ประมาณราว ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาไม่ถึง สอง ปี และก็พร้อมที่จะย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด นัด ยิงไป สี่ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ ส่วนปีนี้ลงไปแล้ว เจ็ด นัด ทำได้ สอง แอสซิสต์ในขณะนี้ โลธา มาทิอุส ฮีโร่ทีมชาติเยอรมนียอมรับนะว่าเขาเองก็อยากจะให้เจเกนคอฟมาคุมทีมชาติเยอรมนีเพราะต้องการจะให้อินซีเล็กกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งแต่ก็รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเรื่องยากที่เจ้าตัวจะทิ้ง Liverpool มาก่อนจะหมดสัญญาหลังทีมชาติเยอรมนี หล่นฮันซี่ฟลิกนะฮะออกจากตำแหน่งหลังจากที่พ่ายต่อทางญี่ปุ่นหมดรูปเมื่อสัปดาห์ก่อนชื่อของครอปเองก็ถูกโยงมาในฐานะตัวเต็งที่สมาคมสมาพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีอยากได้ตัวมาคุมทีมแทนอีกครั้งอย่างไรก็ตามทางเอเจนต์ของครอปเองก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าไม่สนเพราะต้องการอยู่คุม Liverpool ให้ครบสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก และนั่นทำให้อินซีเล็กต้องมองหาผู้จัดการทีมคนอื่นมาทำหน้าที่แทนความจริงที่ว่าทีมชาติของเรานั้นไม่ได้เป็นหนึ่งในทีมดีที่สุดในโลกอีกต่อไปแล้วนั้นไม่เพียงเกิดจากโค้ชฮันซี่ฟลิกเท่านั้นแต่ยังเกิดจากผู้เล่นที่เป็นหลักมันทิอุสที่นำทีมชาติเยอรมนีคว้าแชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แสดงความคิดเห็นผ่านคอลัมน์ในสกายสปอร์ตมันได้ผลในระดับสโมสรนะแต่ว่าทีมขาดความหลงไหลแบบเดียวกับที่นักบาสเกตบอลของเราแสดงให้เห็นทีมบาสเยอรมนีเพิ่งจะคว้าแชมป์บาสเกตบอลชิงแชมป์โลกผมไม่ใช่คนที่บอกว่าทุกอย่างแย่หลังเกมแต่มันก็ไม่ได้เรื่องมากนะฮะมากกว่าหนึ่งปีแล้วมันนิ่งเกินไปแล้วมีจุดที่ขาดหายไปคำถามคือ ดี เอฟ บี สมาพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีต้องการอะไรฐานะโค้ชทีมชาติหรอคุณต้องการอะไรกันแน่วิธีการแก้ปัญหาระยะสั้นและก็ระยะยาวอย่างนั้นหรอหรือคุณต้องการอะไรระยะยาวในตอนนี้ผมคงเข้าใจดีนะว่าถ้าคุณเนี่ยมีเจเก้นครอฟหลังจบเกมการแข่งขันเข้าชิงแชมป์ยุโรปยูโร สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามหากคุณรอครอฟคุณจะทำให้นักเตะนั้นมีข้ออ้างอีกครั้งในเมื่อโค้ชที่มารับงานตอนนี้เพื่อจะรอครอฟอาจจะถูกอยู่ที่จุดจุดนั้นจนถึงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นในบรรดาชื่อที่พูดถึงกันมีบางคนที่ไม่ได้ยินยอมพร้อมใจด้วยเช่นทางมัตติอัสซัมเมอร์หรือว่าเจเกนคอฟคำถามคือครอปเนี่ยพร้อมที่จะบอกลา Liverpool และก็นำเยอรมนีพ้นวิกฤตหรือไม่ผมอยากได้โค้ชทีมชาติที่จะพาทีมเยอรมนีกลับสู่จุดเดิมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในครั้งนี้นั่นเองนะ คอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายจากทาง Liverpool และก็เพื่อนร่วมทีมชาติกรีซอีกสามคนถูกทีมชาติส่งตัวกลับต้นสังกัดก่อนเวลาอันควรโดยเหตุผลสุดประหลาดใจที่ทางทีมชาติเข้าใจนะว่าผิดทั้งหมดในการติดโทษแบนลงสนามไม่ได้ทั้งที่จริงๆแล้วสามารถลงเล่นได้ซึ่งซิมิกาส ดิมิทรี คิวบิริช เปโตรส มันเทรุส และก็มาโนริส ซิโปริสนะฮะเป็นสี่นักเตะทีมชาติกรีซที่โดนใบเหลืองในเกมที่กรีซพ่ายต่อทางเนเธอร์แลนด์ในศึกยูโร สองพันยี่ ยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งทาง เอฟ เอ ของกรีซเองก็เข้าใจทั้งหมดนะว่าจะโดนติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมต่อไปที่จะพบกับทางยิบรอลตาร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจึงได้ตัดสินใจส่งตัวกลับทั้งหมดกลับบ้านเลยเพราะกับยิบรอลตาร์ก็เป็นเกมสุดท้ายในช่วงสัปดาห์ทีมชาตินี้พอดิบพอดีอย่างไรก็ตามกลายเป็นว่านี่คือความเข้าใจผิดของทาง เอฟ เอ กรีซเองเพราะทั้งหมดนั้นต่างได้ใบเหลืองเป็นใบที่สองในการเล่นรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเท่านั้นซึ่งตามกฎของยูฟ่านั้นต้องได้ใบเหลืองครบสามใบในเกมต่อไปถึงจะติดโทษแบนห้ามลงสนามหนึ่งนัดทันทีและข่าวล่าสุด Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆครับ